สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม วันนี้ไอตี้เจดกลับมาพร้อมกับ จะเรียกว่าจี้ก็ได้นะครับ เป็นจี้หรือเป็นป้ายมังกรนะครับ มังกรหยกม่วงนะครับ เป็นม่วงแบบลาเวนเดอร์แบบ ม่วงม่วงเลยครับ เหมือนแบบซูกัสเลยนะนะครับ เป็นหยกเนื้อเทียนนะครับผม งานแกะสลัก handmade นะครับ นี่ งานแกะคมชัดละเอียดทุกอนูนะครับผมเป็นหยกสีม่วงแท้ๆนะครับ ชิ้นนี้มีใบเซอร์นะครับ จากสถาบัน จี ไอ ที นะครับผม เป็นงานแกะสลักด้านเดียวนะครับ จะเรียกว่าแกะด้านเดียวก็ได้แหละ เพราะว่าด้านนี้จะนูนนะครับ เป็นหน้ามังกรนะครับผม แต่ว่าด้านหลังก็จะแกะเล็กน้อยครับ เป็นรูปหางกับรูปเท้าของมังกรนะครับ นี่ ชิ้นนี้ผมไม่ได้เจาะรูไว้นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าตรงนี้แบบมันไม่ได้เหมาะกับการเจาะรู แล้วก็ผมรู้สึกว่างาน handmade ทุกชิ้นมันเป็นงานศิลปะนะครับ ดังนั้นอยากจะเก็บชิ้นหยกไว้ในแบบที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการนำไปห้อยคอผมแนะนำว่าให้ไปขึ้นเป็นตัวเรือนเงินครับ เกาะเป็นหนามเตยสี่ข้างอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้นะสองข้าง ตรงนิ้วโป้งผมนะครับสองข้าง แล้วก็ เกาะตรงนี้สองข้างครับ แล้วก็ทำเป็นห่วงขึ้นมาข้างบนนะครับ หยกจะได้ไม่เสียหายด้วยครับ เวลาสมมุติว่าในอนาคตลูกค้าอยากจะเก็บเนี่ย หยกก็จะไม่มีรอยตำหนิเป็นรูนะครับผม นี่ชิ้นนี้นะครับ ก็สวยงามมากๆนะครับ เป็นหยกสีม่วงนะครับผม มาพร้อมกับใบเซอร์นะครับ นี่ใบเซอร์ชิ้นนี้นะครับ จากสถาบัน จี ไอ ที นะครับผม นี่ นะครับ เรามาดูขนาดกันนะครับ นี่เป็นเอ่อออกวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ สองสี่ที่ผ่านมานี้เองนะครับ Natural Jade นะครับ เฟยชุย A-Jade นะครับผมขนาดนะครับ ความสูงอยู่ที่ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ด้านกว้างอยู่ที่เอ่อ สามสิบสี่จุดสาม นะ แล้วก็หนาอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม มิลนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าสาม กะรัตนะครับผม แล้วก็เป็นสีนี่นะครับ Color เป็น Purple นะครับ แล้วก็ Treatment นะครับ ก็จะเป็น no indication of impregnation นะครับผม ก็คือไม่มีการปรับปรุงคุณภาพนะครับ ไม่มีการ treatment ใดๆนะครับผม เป็นหยกแท้แท้เอ่อสีแท้ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ คอมเมนต์นะครับ เป็น this stone is composed mainly of jadeite นะครับ ก็จะเป็นแร่หยกเจไดนะครับ ชิ้นนี้เป็นเป็นหลักนะครับ จะพบจะพบแร่เจไดอยู่ในหยกชิ้นนี้นะครับ เป็นหลักนะครับผม นี่นะครับ นะครับผม เรามาส่องไฟกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟสักครู่นะครับ นี่นะครับผม พอส่องไฟแล้วก็จะม่วงแบบนี้เลยครับ นี่แต่ว่าชิ้นนี้เป็นหยกเนื้อเทียนนะครับแต่เป็นหยกเนื้อเทียนที่ไฟส่องเข้าเนื้อมากๆนะครับเป็นแบบเทียนกึ่งวุ้นไปแล้วนะครับผม มันข้ามความว่าเนื้อเทียนไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มี นี่นะครับไม่มีรอยร้าวรอยแตกในเนื้อเลยนะถ้าสังเอ่อถ้าคุณลูกค้าสังเกตนะครับนี่จะไม่มีแบบรอยขีดรอยเส้นใดๆในเนื้อเลยนะครับเนื้อจะเป็นเนื้อที่ละเอียดมากนะครับเป็นเนื้อหยกที่ละเอียดมากไม่เห็น นะครับไม่เห็นรอยแตกรอยร้าวด้านในนะครับเป็นเนื้อที่ดีแบบ เกรดหยก เกรดนี้ถือว่าเป็นหยกที่เกรด top มากๆนะครับผมนี่ นะครับเป็นหยกเกรด top นะครับสวยๆแล้วก็ไม่มีรอยร้าวไม่มีตำหนิใดๆนะครับผมก็ นะครับใครที่ชอบนะครับหยกสีม่วงชิ้นนี้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนี่นะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็สามารถติดต่อ ไอ ตี้ เจด ได้ที่เอ่อ Facebook Instagram นะครับรวมถึง ไลน์ และเบอร์โทรนะครับผมชิ้นนี้นะครับหยก สีม่วงนะครับหยกแกะสลักลายมังกรสีม่วงพร้อมกับใบ certificate จาก จี ไอ ที นะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ